วันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Querida มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ Querida Active Bright Day Cream SPF สามสิบ PA บวกบวกบวกนะคะ เดย์ครีมเนื้อเจลบางเบา ซึมไว เกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ เหมาะกับอากาศประเทศไทยสุดๆค่ะ อัดแน่นไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติและไนอาซินาไมด์ที่มีสรรพคุณช่วยรักษาสิว ลดเลือนริ้วรอย แถมบำรุงผิวหน้าให้เรียบเนียนกระจ่างใส เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดูนะคะ บีบเนื้อครีมออกมาแค่นิดเดียวค่ะ จะสังเกตได้ว่าข้างที่ทานะคะ ผิวจะมีความฉ่ำ glow ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย สาวๆ คนไหนที่เป็นสิวหรือมีผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผ่านการทดสอบความปลอดภัยจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเรียบร้อยแล้ว ของดีขนาดนี้ห้ามพลาดนะคะสาวๆ